ทั้งกองดินด้วยนะครับ กองดินนี้ก็เอามาจากสระนะครับ ก่อนอื่นต้องอบอกว่าสวนทุเรียนนี้คือสวนทุเรียนดร.กรที่อุตรดิตถ์นะครับ สวน พื้นที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่นี้จะทำเป็น ต้นแบบนะครับ ในการใช้สาร RD สองห้าหนึ่ง ในการดูแลใช้โดรนพ่นทุกวันนะครับ มาดูกันว่าการเตรียมดินเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแรกเราก็นำนำดินจากสระนะครับ ใช้รถ ขุด แล้วก็มาเทกอง เทกองประมาณสี่คิว นะครับ ดินมี เขาเรียกว่าหินปน คล้ายลูกรังนะครับ ไม่ใช่ดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดความมั่นใจว่ามีช่องว่างอากาศ มากขึ้นกว่าดินเหนียวปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเจาะนะครับ เจาะที่ ที่เนินยอดเนินของ พื้นที่กอง เจาะลงไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ใช้จอบขุดนะครับ แต่แข็งมากระหว่างการขุด เราก็ ให้ระบบน้ำหยดลงไป ระบบน้ำหยดนี้จะใช้ประมาณสักสองลิตรนะครับต่อหนึ่งชั่วโมง แต่ในการให้ระบบน้ำหยดถ้า เรา ให้มากให้น้อย ทุเรียนก็จะตายได้นะครับ ทุเรียนตายได้ จากการ เขาเรียกว่าน้ำซึมผ่านยากนะครับ น้ำแช่รากนานเกินไป เราก็เลยใช้แกลบนะครับ แกลบดิบ ในในท้องถิ่นนี่แหละครับ ใช้ประมาณสัก พื้นที่ หนึ่งหนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง ถังขาวถังหิ้วฮะถ้า ใส่น้ำก็ประมาณยี่สิบลิตร ก็ ใส่ลงไปแล้วใช้ขี้ไส้เดือนหนึ่งกำมือเท่านั้นนะครับ ถ้าใส่ขี้ไส้เดือนเยอะทุเรียนก็จะเหลือง เราจะไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลง นะครับ เพราะอะไรเราไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงคือว่าเราจะฉีดพ่นโดรนทุกวันนะครับทำให้ทุเรียนมีมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นมาเอง ถ้ารากทุเรียนเเดินนะครับ สังเกตใบอ่อนจะแตกออกมานะครับ แต่จะพบร่องรอยการ กัดกินของแมลงที่ที่ใบเป็นรูพุนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะจะจะปล่อยให้ทุเรียนแตกออกมา แล้วเราก็จะรักษาใบด้วยการพ่น RD เรื่อยๆนะครับ จะทำให้ทุเรียนเกิด ภูมิต้านทาน สร้างขึ้นมา จำนวนเยอะขึ้น ก็จะทำให้ ในในในการสร้างฟอร์มทุเรียนเป็นปกตินะครับ ส่วน ด้าน ซ้ายขวานะครับห่างประมาณเมตรหนึ่งเราก็จะเจาะเจาะเป็น ที่พักเป็นหลุมขนาดเล็กนะครับประมาณสักพื้นที่สิบ สิบเซนนะครับก็จะหยอดแตงโมนะครับแล้วมีหัวหยด หยดน้ำลงไป นะครับ นี่ก็หยอดไปแล้ว ห่างจากแตงโมมานิดนึงก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับเพื่อที่ว่ามันจะช่วยให้ บังลม ในในในพื้นที่ได้ ถ้าลมมาแรงๆกล้วยไข่ก็จะรับแรงปะทะเพราะว่าท้องนาเนี่ยจะเป็นท้องนาที่ไม่มีต้นไม้ กันลมเลยนะครับ จะเป็นการป้องกันลมภายในสวน แล้วจะสร้างรายได้นะครับ อีกประมาณสิบเดือนกล้วยไข่ก็จะให้ผลผลิต สร้างรายได้ขึ้นมา ส่วนแตงโมก็ประมาณอีกสักสองเดือนนะครับ ก็จะแตกออกมา แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ทั้ง <laughs> ผู้ควบคุมนะครับอันนี้ช่างเชิดนะครับช่างเชิดนี่ดูแล ระบบน้ำ เอ่อแล้วก็ เอ่อการประสานงานอะไรต่างๆนะครับในพื้นที่ตัวอาคารตัวไฟ โซลาร์เซลล์นะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว น้ำก็ไหล หยดลงในพื้นที่ ก็จะมีทีมทีมดูนะครับเชิญทางนี้หน่อย อันนี้ชาววังเบน ที่ที่ไร่นะครับบนบนหุบเขาวังเบน <laughs> มามาจากหุบเขาวังเบน <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะ
มาช่วยดูงาน ใช่ครับ
เออไทยนะก็เคย ทำงานอยู่ในไร่นะครับเมื่อก่อนก็มีไร่อ้อยอยู่ที่นู่นนะ อันนี้ก็ เป็น น้องชาย
เป็นเป็นน้องชาย
ชื่อทูลก็เมื่อก่อนก็เคยขยายพันธุ์ไม้พันธุ์มะขามหวาน
ครับ
อยู่บน ไร่สร้างมะขามด้วยกันนะครับ นี่ก็พากันมา ดูสวน นาทุเรียนยี่สิบสองไร่นะครับ เดี๋ยว แม่โกกำลังทำอีกประมาณสักสี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ก็เป็น ขั้นตอนการกองดินการขุดขุดจากสระนะครับแต่ตัวอาคารยังยังไม่ได้สร้าง พอสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าจะเป็นดินทราย แล้วก็ปนลูกรังนิดนึงนะครับ อ้าว ทูลคุยอะไรหน่อย <laughs> ไงบ้างเห็น
ครับ
สวนทุเรียนแบบนี้
ครับผมพอดีว่ามาส่งพี่ชายที่จะมาดูแลสวนให้ด็อกเตอร์ครับ
อืม อ่า อ่า
ผมก็มาดู ตัวอย่างของด็อกเตอร์ด้วยครับเผื่อจะได้ไปปรับปรุงปลูกทางบ้านบ้างครับที่ตัวเองก็มีอยู่นิดหน่อยครับ <laughs> อ่าตั้งเชิดครับ
เออ อ่า เออเอาช่างเชิดก็ พูดอะไรนิดนึง
ผมก็ ระบบน้ำของผมตอนนี้ก็
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ <laughs> ก็เหลือแต่หัวหยดตอนนี้ก็กำลังสั่งหัว
รอ
สั่ง
อ่า
ครับ
หัวเพิ่มเปลี่ยนใหม่
ครับ ก็คนดูแลก็มาแล้ว
อืม
<laughs> ตอนนี้
แต่ก็ หวาดเสียวเลยนะ
ครับ
ทำทำตามไอ้นี่เลย
ครับ
พันมาแล้วน้ำก็ต้องมา
ครับ
ก็เป็นการฉุกละหุก
ครับ
เร่งด่วนนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าแสงแดดก็เป็นใจ
ครับ
บดบังให้ตลอดนะครับ
เลือกเลือกปลูกได้เวลาดีด้วย
เออ เออ ลองลอง เขี่ยเขี่ยดูความเปียกความชื้นของของโคนนิดนึงนะครับ
อันนี้วันนี้เปิดหรือยัง
เนื่องเนื่องจากการให้น้ำทุเรียน
วันนี้ยังไม่ได้เปิด
ใช้เวลา
เออชื้นอยู่
ชื้นอยู่นะครับถ้าถ้าชื้นอย่างนี้ยังไม่ต้องให้นะครับ
ครับ
เราเอาประมาณหมาด ความชื้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าต่ำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ อ่าแห้งละ เบาละอันนี้คือเขี่ยเขี่ยไปปุ๊บเนี่ย มีความชื้นอยู่
เมื่อคืนฝนตกไหมที่นี่
เออ
ตก เมื่อวาน อ่า
หยด อันนี้หัวหยดหยดตั้งแต่เมื่อวาน เราจะเบรกวันนี้จะเบรกคือ
นี่ใบใบเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจใช่ไหมครับ
อ่า เป็นปกติของอวิธีการ ทำแบบ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงมันจะเป็นอันตราย ต่อร่างกายแล้วก็ โดนใช้ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันจะปลิวไปไกล มันจะเป็นอันตราย เราเราเราใช้การ พ่นทุกวันเอา นะ ก็ให้แมลงกัดกินบ้างแล้วก็เขาถ้ารากเขาดี เขาก็มาแทนที่จนได้แหละนะ แมลงก็มีพวกใบข้าวใบ อื่นกินได้เหมือนกันเขาเขาก็ไม่ใช่อดนะ
ครับ
เราเรา ยิ่งต่อไปมีแตงโมแตงโมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะลดความน่าสนใจทุเรียนไปเอง ก็วิธีการนี้ยังไม่มีการทำที่ไหน
อันอันนี้เป็นที่แรก
พืชทุกที่จะต้องอาศัยยาฆ่าแมลงนะครับ อาศัยปุ๋ยแต่ที่นี่จะไม่อาศัยยาฆ่าแมลงไม่อาศัยปุ๋ยเลยจะใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะครับเป็นสารเสริมที่ผลิต มาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งมีงานวิจัยจากเกษตรศาสตร์นะครับ หลังจากที่ใช้ โดนพ่นทุกวันทุกวันเขาเขาก็จะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นนะครับ ค่าเฉลี่ยต้นนี้เป็นไงบ้าง ลองลองดูความชื้น
โอเคชื้นเหมือนกันครับ
ชื้นไหม เออ
เท่ากันครับ
เนี่ย ถ้าชื้นปุ๊บเนี่ยใบอ่อนแตกแล้วเห็นไหม
ครับ
ทำให้ราก ทำให้รากวิ่งใบอ่อนแตกโอเค
ครับแม่ปลูกแดดแก่นร้อนๆเลยเนาะตอนปลูกกันอะ
เออ นะ
ไอ้นี่แตกไปอ่อนไวว่ะ
เออ แตกใบอ่อนแต่ถ้าเราเอ่อไม่ไม่เข้าใจเขาเราจะปล่อยระบบน้ำหยดทั้งวันเลยใช่ไหมทุกวันทุกวันเนี้ย เขาก็จะแฉะแฉะปุ๊บเขาก็จะรากเน่าละจะตายละ เออ แตงโมก็เหมือนกัน
เฉลี่ยแค่วันละสองลิตรเอง
เออ สองลิตรเป็นอย่างต่ำ
ครับ
เปียกสลับแห้งแต่ทุเรียนต้นใหญ่เขาจะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยลิตรต่อต่อต้น
โอ้
ใช้เยอะ
โอ้เยอะนะ
สามวันครั้งนะครับ นี่แหละครับเอาเอา ลองขึ้นไปคุยดูดิ คุยเขี่ยดูว่ามีความชื้นไหมเออ จะได้ฝึกในการดูแลเป็นในตัวนะครับ คน คนดูแลมาใหม่นะครับ
ชื้นยังชื้นอยู่ไหม
โอเคชื้นอยู่โอเคนะครับ ทุเรียนก็ได้รับความชื้นแค่นี้เขาก็จะอาศัยได้ในพื้นที่แกบนะครับ หลังจากที่เขาอาศัยเดินรากเต็มที่เขาก็ จะ เจาะเข้าไปในดินจริงๆ พอเจาะเข้าไปในดินจริง ทีนี้เราจะสบายขึ้นนะครับ เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้มาก แต่พื้นที่แกบเนี่ยเป็นพื้นที่ประถม เหมือนนักเรียนใหม่ <laughs> อนุบาล เอ่อพื้นที่แกบอะ
แตงโมแตกยอด
ไว้วันอาทิตย์มา
นะ
แตงโมแตกยอด
ไหนเอ่อมีไหม
ด้านนู้นด้านนู้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูพืชสร้างรายได้ใน ในสวนทุเรียนยี่สิบสองไร่นี้นะครับคือคือแตงโมแต่ว่าในในพื้นที่นี้ไม่มี เพิ่งเพิ่งหยอดนะครับ ลูกก้ายังไม่ขึ้น แต่แต่จะมีพื้นที่ที่หยอดไปแล้ว สี่วันนะครับ นี้รู้สึกจะหยอดแค่วันวันสองวัน
เออ รักอะไร
เนี่ยครับ ทุเรียน ใบ ใบสด ครับก็มี ระบบน้ำ ที่เหลือเฟือนะครับ ไหนวี
ถ้าทำสายสายแล้ว
คนนี้ป้าย
ใครเอา โอกาสตาย สนใจตัวซัก
ช่างกล้องเขา เขาชี้จุดมานะครับ ว่าจุดนี้คือแตงโมที่เขาหยอดแล้วประมาณสักสี่วันนะครับ หลังจากเราหยอดสี่วันใช้ระบบน้ำหยดลงไป มีขุยมะพร้าวเป็นตัว ช่วย ในการอุ้มอุ้มน้ำ
เอาเละแล้วนะอืม
แตงโมก็จะงอกออกมานะครับ
นี่นี่ปลูกวันที่อะไรยี่แปด ยี่แปด
อ่า
แตงโมยี่แปด
อ่า ก็ถ้าถ้าแตงโมงอกออกมา เขาก็เถาก็จะแยกแยกกันเลื้อย แตงโมชอบดินที่ไถ ไถดะ นะครับเขาไม่ชอบไถแปร ไถดะก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาชอบ
อ๋อ
นะครับ ก็เนี่ยจะเป็นพืชสร้างรายได้ให้เรา พอแตงโมเลื้อยมา คลุมดินความชื้นต่างๆก็จะ ดีขึ้นด้วย
รักษาหน้าดินให้ความชื้นหน้าดิน
เออ และและอีกอย่างหนึ่งก็ พื้นที่ว่างๆจะจะได้เกิดรายได้เกิดประโยชน์ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาท่ามกลาง ความเหนียวของดิน แตงโมจริงๆเขาชอบดินที่ผ่านน้ำได้ดี ดินทราย แต่อาศัยเรามี RD สองห้าหนึ่ง เราก็ ปลูกไป ถ้าตรงไหนไม่ขึ้นเราก็ซ้ำ นะครับ ด้านนี้ก็ขึ้นดีเหมือนกัน
นี่นี่ก็กำลังขึ้นครับ
อ่า
เพราะดินมัน เหนียวมันแข็ง มัน ก็กำลังขึ้นเหมือนกัน
อ่า บางจุดก็ขึ้น เยอะบางจุดก็ขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับ แตงโมถ้าความชื้นเยอะๆเขาก็จะขึ้นช้า แต่ถ้าพอดีพอดีเขาก็จะขึ้นเร็วนะครับ ทางน้ำ ต่างๆที่ ล้นเกินเราก็จะทำคลอง คลองเล็กๆเหมือนคลองไส้ไก่นะครับ ระบายออกไป นะครับ น้ำที่ใช้อยู่ก็เป็นน้ำจากแม่น้ำน้ำน่านนะครับ ไม่ได้ เป็นน้ำที่มาจากแหล่ง ที่ไม่มีที่มานะครับเป็นน้ำน้ำดีน้ำสะอาดนะครับ ดูดูยอด เล็กๆ แตกมาไหม
แต่ครับ
เออ ลองคุยโคนดูสิว่าความชื้นยังมีไหม
มีครับ
เออ มี ถ้าถ้าเปียกเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหมาดๆนี่เจ็ดสิบห้า แต่ถ้าแห้ง แห้งเลยเนี่ย แห้งไม่สนิทนะห้าห้าสิบ เราเอาแค่อย่างต่ำห้าสิบห้า อย่างสูงเจ็ดสิบห้าเรารักษาไว้ พอพอน้ำ พอน้ำเขาลงไปในดิน ได้ประมาณสองชั่วโมงปุ๊บเนี่ย ความความชื้นก็ในในในพื้นที่แรกๆอ่ะอาจจะร้อย แต่สักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะกระจายไปทั่วจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับ โอเคมีอะไรสงสัย ติดอยู่ในใจ ว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรทุกวันข้าพเจ้าตื่นมาข้าข้าพเจ้าจะทำอะไร ตื่นมา ช่วงเช้าก็ แสงแสงขึ้นก็ เอ่อเครื่องจะทำงานใช่ไหม เครื่องดูดน้ำจะทำงานจากแสงแสงอาทิตย์
แล้ว น้ำนี่มันต้องปล่อยเช้าๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนน้ำแทงมีหรือไม่มี
เออ เออ
ดูดู
เราต้องให้น้ำในแทงเต็มก่อน
เออ
อ๋อ
รอรอให้น้ำในแท้งเต็มนะครับ
ถ้าแทงเต็มแล้วก็ปล่อยได้เลย
เปิดปล่อยได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเชิดเขาจะเข้ามา ดูว่า ระบบเครื่องเขาปกติหรือเปล่าดูดน้ำขึ้นไหม หลังจากนั้นเราก็ปล่อย ภายใน ก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยน้ำต้องกระจาย
น้อง กระจายให้ทั่วแปลงละ
กระจายทั่วแปลงแล้ว
คือหลังจากนั้นก็จะหยุดเพราะมันจะร้อนแล้วใช่ไหม
นะ หลังจากนั้นสายน้ำจะร้อน
ครับ
เราใช้เวลาประมาณ สิบ สิบโมงครึ่งถึง เที่ยงเนี่ย
ไม่เกินนั้น
เราก็ปิดเลย
ครับ
นะ แต่ก็ดูถ้าน้ำไม่พอเราก็ต้องปล่อยยาว
แล้วการดูต้องขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหมขึ้นไปดูตรงนี้
ดูดูดู
อ่าใช่
มันจะมีวาล์วอยู่สองตัวเดี๋ยวจะไปบอก
เออใช่ใช่โอเคไปช่างเชิดแนะนำระบบเลย เออ
ตอนนี้ตั้งอัตโนมัติแล้วมันทำงานคนเดียว
เออ
อัตโนมัติแล้วอืม
เป็นเป็นระบบอัตโนมัติคือ
ครับคันลูกลอย
คือถ้าน้ำเต็มปุ๊บเขาก็จะหยุด
ลูกลอยจะเป็นตัว
อ่า
เปิดใช่ไหม
ปั๊มปั๊มสองนิ้วก็จะดูด
ตั้งลูกลอยตั้งลูกลอยไว้
ดูด ดูดขึ้นมานะครับ ปั๊มก็จะดูดขึ้น ถ้าปั๊มทำงานแสดงว่าน้ำยังไม่เต็ม ไหวไหม <laughs> อ่ะโอเค
อันนี้มันถังละกี่ลิตร
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
นี่เรามาดูน้ำนี่ถ้าน้ำเต็มถังปุ๊บนี่เราโอเคเลย
เออไม่ดูตรงนั้น ดูถังเดียวเนาะมีลูกลอยอยู่ถังเดียวอะตรงนั้นมันก็เฉลี่ยไปแล้วเนาะ
ดูถังเดียวดูถัง หากันหากัน
วิ่งหากันหมดเลย
เออ แล้วนี่คือวาล์วปิดคือ ตอนเย็นเรามาปิดวาล์วสองตัวนี้เลย
พอพิษนี่มันน้ำดันเนาะมันขึ้นละนั้นมันซัดเองเลยเนาะ
ครับ ไอ้โน้ตผมมีน้ำไปเลย
เออไม่ไปแล้ว
สองอันนี้นะกระจายกระจายน้ำมัน
คือเราปิดเออ แล้วปั๊มมันก็จะทำงานเองตลอดอ่ะพอมันมันเต็มมันปั๊มไม่ดังแต่แรงน้ำเต็มมุกถังแล้ว
แล้วตอนเช้าเราจะเปิดเราก็ต้องดูว่าน้ำมีไหม แต่ทีวันนี้เราใช้น้ำหมดตอนเช้าแดดยังไม่ออกน้ำไม่ขึ้น
เออมันมีแดดเลย
ถ้า
สายโซล่าเซลล์
ถ้าตอนเช้าแดดแจ่มๆชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้ว แล้วเราค่อยเปิดน้ำแต่ตอนเย็นขึ้นมาปิดทุกวัน ทำไมจะปิดก็เป็นเวลาเวลาน้ำพอเราก็ขึ้นมาปิดเลย ปิดแล้วเช้าวันใหม่เราก็มาดูน้ำในแทงนี้แล้วก็เปิดเลย ไม่มีอะไรมากแล้วนะแค่นี้แค่ดู
อ่าอันนี้ไม่ได้ปิดเลย
ไม่ปิดนะตัวไล่อากาศไล่อากาศเนี่ย
ไม่พุ่งเลย
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี